Where are you going?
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 คุณกำลังไปไหน
คุณกำลังไปไหน
Where are you going?
Where are you going?
อ้าวถ้าเปลี่ยนเป็นผู้หญิง ภาษาอังกฤษว่าอะไร She she ใช่ไหม She ใช้ are ได้ไหม ไม่ได้ she ต้องใช้กับ is อ้าวร้องใหม่ลูก
Where is she
going ใส่เป็นทำนอง Where is she going? อ้าว
Where is she going?
Where is she going? หล่อนกำลังไปไหนอ้าว ร้องด้วยหล่อนกำลังไปไหน Where is she going? ต่อไปพอลูก จาก she เป็นผู้ชาย ผู้ชายว่าไง He อ้าวเปลี่ยนสิ เขากำลังไปไหน ร้องยังไง Where อะไร
Where is he going?
Where อะไรนะ
Where is he going?
เออ Where is he going? Where is he going?
Where is he going?
เขากำลังไปไหน เอาละ เรารู้นะว่าถ้าเป็น you ต้องใช้กับ are แต่ถ้า he กับ she เราใช้กับอะไร is เอาร้องตามครูใหม่ Where are you going? คุณกำลังไปไหน Where are you going? คุณกำลังไปไหน เออ ต่อไปเป็นผู้หญิงบ้างก็ละ she เนาะลูก อ้าว Where is she going?
Where is she going?
อ้าว Where is she going?
Where is she going?
หล่อนกำลังไปไหน เออหล่อนกำลังไปไหน เปลี่ยนบ้าง เป็นเขาบ้าง เมื่อกี้ she นะ เปลี่ยนเป็นเขา เขาภาษาอังกฤษว่าอะไร He อ้าวร้องใหม่ Where อะไรลูก อ้าวนั่งดีๆ Where is he going? อ้าว Where is he going? เขากำลังไปไหน เขากำลังไปไหน Where is he going? Where is he going? ถ้าเขากำลังไปแบงก์อ่ะเขากำลังไปแบงก์พูดสิ เขากำลังไปแบงก์อ้าว เออ เขากำลังไปแบงก์พูดว่าไงลูก เขา เขาภาษาอังกฤษว่าอะไร He ใช้กับอะไร is หรือ are? Is อ้าวร้องใหม่ He's going to the bank. อ่ะ พอแล้วลูก He is เนี่ย is ตัวย่อคือ apostrophe s อ่ะพูดใหม่ He's going to the bank อ้าวอ่ะ He's going to the bank. เขากำลังไปแบงก์เก่งมาก ถ้าครูเปลี่ยนเป็น Where is she going? หล่อนกำลัง เออหล่อนกำลังไปไหนหล่อนกำลังไปแบงก์พูดว่าไง พูดว่าไง ภาษาอังกฤษ She อะไรลูก She อะไรเร็วๆเออ She's going to the bank. อ้าว She's going to the bank. She's going to the bank. หล่อนกำลังไปแบงก์โอเคไหม ได้นะ ขอใหม่อันแรกลูกร้องหน่อย Where is she going? โอ้ Where is she going? หล่อนกำลังไปไหน She's going to the bank. She's going to the bank. หล่อนกำลังไปแบงก์เอ้า หล่อนกำลังไปแบงก์เปลี่ยนเป็น you มั่งเอาพร้อมกัน Where are you going? เร็ว Where are you going? เอ้า Where are you going? Where are you going? ถ้าหยุดก่อนลูก ถ้า ถามว่าคุณกำลังไปไหน คนที่ตอบต้องตอบว่าอะไร ฉัน ถูกไหมคะ แอะฉันภาษาอังกฤษว่าอะไร I am เก่งมาก พูดซิ I am แต่ครูอยากย่อ เวลาร้องจะได้ร้องง่ายๆเนาะ ย่อเป็นอะไร apostrophe แล้วอะไรลูก M อ่านว่า I'm going to the bank เอาร้องเร็ว I'm going to the bank อ้าว I'm going to the bank ฉันกำลังไปแบงค์อ้าวฉันกำลังไปแบงค์เข้าใจนะ ขอรอบสุดท้ายละครูจะไปละ เอาใหม่หนึ่งสองสาม Where are you going? อ้าว Where are you going? คุณกำลังไปไหน เออ คุณกำลังไปไหน ตอบ I'm going to the bank อ้าว I'm going to the bank ตอบ ฉันกำลังไปแบงค์เออฉันกำลังไปแบงค์เยี่ยมมาก เปลี่ยนเป็นหล่อน Where อะไร Where อะไรลูก เก่งมาก Where is she อ่ะพูดใหม่ ร้องใหม่เลย Where อะไรนะ Where is she going? อ้าว Where is she going? แปลหล่อนกำลังไปไหน อ้าวหล่อนกำลังไปไหน ตอบ <laughs> She is ก็คือย่อเป็น she แล้วก็ apostrophe s พูดใหม่ว่าไงเร็ว
She going to the bank.
เก่งมากอะไรนะ
She going to the bank.
เออ she's going to the bank เออ she's going to the bank หล่อนกำลังไปแบงค์อ้าวหล่อนกำลังไปแบงค์เก่งมาก โอเค